ขอทักทายสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย แวะเวียนเข้ามาทางเฮือนน้องฟ้าเพิ่นคือเก่า มีผู้ใหญ่เพิ่นให้ลุงใหญ่เป็นสะพานบุญ คือซื้อขนมมาให้น้องเพิ่นเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าให้น้องเพิ่นได้กินคือบ้านคือเมืองหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อวานมื้อก่อนลุงใหญ่ก็มีโอกาสได้ขึ้นไปกับบ่าวจันทร์เพิ่นอยู่ที่เซโปนพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปพุ้นก็ขึ้นไปหาซอยเหลือหรือว่าถ่ายวิถีชีวิตกับครอบครัวที่ขาดแคลนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ได้ลงมาเป็นที่เรียบร้อย ลงมาเมื่อคืนนี้เนาะ มื้อนี้ก็ได้เดินสายต่อ ก็คือว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้ลุงใหญ่นี่เป็นสายบุญ หรือว่าเอาขนมมาฝากให้ทั้งน้องฟ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาฮอดครอบครัวน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ สิได้เอาขนมขึ้นไปให้น้องเพิ่น แล้วก็มอบขนมพี่น้องเอ้ย ก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตครอบครัวเพิ่นทั่วไปเลยพี่น้องเอ้ย ดังที่ลุงใหญ่ได้เคยมานี่แหละเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจทั้งลุงใหญ่ให้เป็นสะพานบุญซื้อขนมมาให้เด็กน้อยกำพร้าได้อยู่ได้กินคือบ้านคือเมืองหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้ส่วนบุญกุศลสิ่งที่เพิ่นได้ทำลงไปนี้ให้กลับคืนไปหาเพิ่นเนาะ ให้ไปคุ้มไปครองปกปักรักษา ให้เบิ่งให้แยงครอบครัวเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮง ไปทางใดทางใดก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยพี่น้อง ให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวของเพิ่นเนาะ ลุงใหญ่ก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาพี่น้องเนาะ ขึ้นไปมอบขนมให้น้องเพิ่นเลยเนาะ ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ มาทางเฮือนน้องฟ้า คือว่าทางครอบครัวเฮือนซานเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ทางลุงใหญ่มาคราวก่อนน่ะบ่ได้ถามเรื่องที่อยู่อาศัยเพิ่น ก็มีแต่ว่าเบิ่งเฮือน ถ่ายเฮือนรอบๆไป แล้วก็ถ่ายชีวิตครอบครัวของน้อง แล้วก็คือว่าจบ มานี่เนี่ยลุงใหญ่มาฮู้ทีหลังว่าเดิ่นนี่บ่แม่นเดิ่นของแม่ตู้เพิ่น และบ่แม่นเดิ่นของน้องฟ้าพี่น้องเอ้ย มันเป็นเดิ่นของรัฐ หรือว่าเดิ่นของดินรวมมันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นได้อาศัยปลูกเฮือนอยู่เพิ่นน่ะเนาะ หากยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมีโครงการแนวใด ถ้าเพิ่นมีโครงการเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่จัดสรรนี่ก็คือว่าทางครอบครัวน้องฟ้าเพิ่นนี่ก็สิได้ย้ายออกจากเดิ่นดังนี้ ก็ยังบ่ฮู้ว่าอนาคตสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ไปโอ้ลมและทักทายเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
นี่แหละ
ใช้ได้บ่หลายอันเชือกกับส่ง
โดยโดย
โอ้อยู่พร้อมกันเลยมื้อนี้
โดยโดยโดยโอ้
สบายดี
ยสบายดี สบายดีพ่อใหญ่ใจดี
สบายดีสบายดี
สบายดีจ้ะแต่
โอ
กับ้ปุ่มลูก
ปลื้มอีก
กระปื้ม
ปุ่มอีกแล้วก็มีบิ๊กอีก
โดย บ่ลูก
เพิ่นก็ให้เงินอีกซะก็ดีใจอีกแม่ก็ได้พื้น
เอ อ ดีใจนำแม่เด้อเนาะ
ดีใจ
ใจนำเด้อเด้อ
โดยโดยโดย
กระสั่นแล
ค้วามพยายามสำเร็จบ่หันเนาะแต่
วว่าอยู่
โดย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 
เฮาก็
ทางเฮาก็พยายามเข้ามาเรื่อยๆ
มาจน 5-6 คลิปผู้ใด
โดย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 
แม่นบ่ปะบ่ทิ่มพี่น้องเอ้ยได้บ่ได้เฮาก็มาอยู่จังซั่นแหละ
โดยโดยโดย โดยโดย
แม่น
มานี่ก็
แม่พื้นนั่นแหละแม่พื้นนำลูกได้บ่ได้ลูกกระชุง
เออ
โดย
ใส่แม่แล้วแม่ละพื้นดีอก
โดยโดย
มื้อนี้ก็ทางเฮาก็บ่ได้มามือเปล่าอีกแล้วทีมงาน
ดีใจ
แม่น
เฮาก็
โดยโดย
มีทางผู้ใหญ่เพิ่นอีก
มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาก็ให้ทางทีมงานเฮานี่ซื้อขนมมาให้น้อง
โดยโดย โดย
เลย
อันนี้โตแต่ก้อนนะบ่นี่นะ
อันนี้สินตัวไปเปลี่ยน
สิ้น
สาบุญ
แม่น
มื้อนั้นน่ะนี่
ตาเพิ่น
เอาไหมลูกล่ะ
โดย
ไม่รู้
โดย
สิเปลี่ยนมานั่นมานี่ผู้ใหญ่เพิ่น
คือสิพอดีแล้วบัดนี้เนาะ
พอดีเบอร์3นี่
ให้ซื้อขนมมาให้น้องผ้ากับน้องหยัง
น้องตา
น้องตา
น้องต้า
ป้า
ดีใจบักละเฮาสบายดีไหมลูก
หับเลย
จังเด้
เกินบ่แม่
เอาลูกอ่ะ
เอาลูก
เอาดังแม่แหละละก็ได้
เอาลูก
พอได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองหมู่พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
โอ้ย
ว่าได้
นี่
ขอบใจแม่ลูกโดยแม่เด้อ โอ้ยดีอกดีใจเด้
ดีใจพอได้กินเลยพี่น้อง
ห่านดมเอาลูก
ให้สะน่ะ
ร้านเขาเฮือน
ลงมานั่งพี่ลูก
ร้านนี้บ่น่ะ
พูน ร้านลูกเขา
เอ้ย
มากินขนมมากินขนมน้ำ
งานเจ้าแท้ๆนี่
เออปั่นขนมให้เพิ่นลูก
ร้านลูกเอ้ยนั่นเขาก็อยู่เฮือนเขา
เออปั่นขนมให้เพิ่นแน่ลูก
โดยโดยโดย
อันนี้นะชีเอาเงินให้แม่ตู้ไว้อันนี้ไว้ซื้อขนมเด้อ
นี่มาไป ขอบมกขอบใจโอ้ย
เงินเหลือซื้อ
ไปซื้อพริกไปเด็ดเป็นนัว
ให้อยู่ดีมีแหงให้โชคให้มานอีกลูกเด้อให้ร่ำรวยอีกอันนี้ต่อไปบ่
ทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
ถามมันนั่นลานอันนั้นลูกเขานั่น
ยังน่ะ โอ้ร้านมาอีกเออฮะ
หลานมาอีก
ขอบมกขอบใจ
บ่ได้อึดแต่พี่น้องได้แบบนี้
แม่น
แม่นลูก
แม่นบ่
โดย
นั่งลงลูกนั่งลง
เขาก็จื้อเลยมา
อย่าเผาญาติกันลูก
แม่ ตะกี้คือว่าวได้คันว่าวอยู่กับ
เห็นบ่พี่น้องคำเว้าขนมในญาติกันเอาได้
ช่องคนกับแม่ลูก
แม่นนั่งลงลูกนั่งลงหลานนั่งลง
อย่าเฮ็ด
อย่าเฮ็ด
อย่าเหตุ
กันลูก
กันไหมลูก
ให้น้องก่อนให้น้องก่อน
กันลูก
แกะแบ่งปันกัน
ปะแบ่งกับน้อง
แกแบ่ง
มื้อหน้าป้าบ่ซื้อมาฝากเด้
เออบ่อยู่ให้กันนะคุณ
ตีกันลุงใหญ่บ่ซื้อมาให้เด้
แกให้น้องก่อนลูก
แกะลูกมันหลายอยู่
แกะให้แม่ลูกแกะชุกินหลายลูกประหยัด
วุ่นวายในจังหน่อย
แบ่งกินแบ่งกิน
ป้องปลาแม่ยังแกะป้องเดียวแม่ตู้แกะแม่บ่ให้กินหลาย
มันตื่นเต้นเห็นขนมลายแล้ว
ครับว่า
แม่บ่ให้แกะแม่ว่าไปโรงเรียนแล้วแม่แกะปองหนึ่งให้ได้สองคาบสามคาบ
โอ้น้อง กินลายเพิ่ นสิห้ามน้องฟ้าให้
กินหลายเพิ่นห้ามเพิ่นให้เอาไว้
จำ
แม่น
โดย
ยอมกิน
ประหยัดกินเทื่อใด
เออเอาขอบคุณ
แม่ให้ประหยัด
แล้ว
ขอบคุณทางผู้ใหญ่นะแม่ลูก
ไปการยามันจังไหนกัน
น้องฟ้ากับแม่เฒ่า
น้องฟ้า
โดยโดย
ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่น
ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นแน่ดูเลย
ขอบคุณขอบบุญเด้อพ่อใหญ่ใจดีเอ
ทางผู้ใหญ่
นกมือนะแม่ลู
้
ใจดีเพิ่
ก
ยให้อยู่ดีมีแหงทำให้อยู่ดีมีแหงทางหุ่นนางพีก็ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งพ่อใหญ่ใจดีแกสาธุสวยนางฟ้า
น โดย
ให้มีกว่านี้อีกเด้อพ่อใหญ่ใจดีก็ให้สวยกว่
ให้พอได้กินได้ใช้
มียิ่งๆขึ้นไปเนาะ
านี้อีกสา
โดยให้เฮามาสำนีกลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
ธุ คอย
คอยได้ลูกเอ้ยคอยได้คอยได้
โดย กลับมาหาร้อยเท่าพันเท่าจนนางพาเป็นสาวจนนางพาเฮียนเป็นหมอก็จนมันจบถึงจ้าทุกพ่อใหญ่ใจดีจ้า บุญคุณ
อันนี้คือความฝันของหลานเพิ่นเนาะ
โดย
ความฝันของหลานเพิ่นพี่น้องเลย
โดยให้อายุมั่นขวัญยืนทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้
โดยโดย มามื้อนั้นเพิ่นก็ถามอีแหละมา
ทาง
ขึ้นมา
บ่ขึ้นก็อย่า
ยัง บ่ขึ้นก็ยา
อย่าแล้วลูก
ให้มันมาแม่เขา
เออ
โดย
มาคนเดียวมัน
เออไปลิ้นโลด
โดย
โอ้นางลงนางลง
มักละมานั่งพี่
โอ้ใส่เสื้อ
ยาเพิ่นดอกเพิ่นไป
โอ้ยบ่ได้
ผิดทาง
ลิ้นโลด
บ่ลูกนี่
แล้วบัด
บ่ได้บัก
มันเพิ่นมาสิบ่
ยาเพิ่นให้เพิ่นลิ้นแล้ว
อ่ะอย่าเพิ่นไป
เออเพิ่นยังน้อยอยู่เพิ่นสิบ่ฮู้เรื่อง
เพิ่นได้มื้อนั้นก็เพิ่นก็ยื่นเงินกับ โอ้หลายเติบอยู่ได้ลูกพอก็ดีอกดีใจ
อ่า
ดีอกดีใจเลยนอนหันคิดบ่เฮ็ดบุญให้ลูกค่อยสิเอาหยังเด้เฮ็ดบุญลูกค่อย้
โอ ยังเวียกบุญบัดนี้
บ่มี หยังนี่ให้ลูกก็ยังเลือดใจตรงนี้
เดือนใด เดือน
โดยโดย
แค่
ใช่แม่เดือนใดบัดนี้
โดย
จังว่านี่แม่ยังบ่มีหยัง
เลือดไหลเสียบุญ
กองบุญน่ะได้แล้วบ่กองบุญน่ะ
นี่แม่ บ่มีหยังทุกอย่างแม่จังให้หันคิดนี่
บ่เพิ่นบ่ใช่กองบุญเด้เยซูเนาะแม่
บ่ได้ใช้บ่
ใส่คือกัน
เอ้า
ใช้แล้วบ่เนาะ
ช่างว่าแท้
ใช่มีเลยลูก
อ้าวพระเยซูคือมีแม่บ้านเฮา
มีกองบุญได้
มี
คือบ่มีเนาะ
บ้านแม่มีคือกันมี
มี
โอ้ขอโทษเด้อเว้าแล้วสั่น
กองบุญกองหนึ่ง มีคือกันลูก
<laughs> คำว่าเฮ็ดบุญเนี่ยมันต้องศาสนาพุทธอยู่แล้ว
หลายชื่อ
เออศาสนา
ครับ
เพิ่นเคย
แม่คือกันเขาต้องมีกองบุญ
ศาสนาแม่เพิ่นคือกันถ้ามีกอง
โอ้แนวนั้น
มี
บุญ
บ่
กองบุญเขาบ่ได้ใส่บาตรลูกของอยู่ของกินในแบบเฮาวัด
ต้องมาร่วม
อ่าช่างว่าแท้
คือกัน เลยคิดตัวนี้แหละแม่นอนกลางคืนคิดให้ เหลือใจ ค่อยคิดทุกแท้
บ่ให้คิดไปก่อนแม่เอ้ย
โดยสาธุเขาก็เว้าเลยลูกหลาน
เออ เดี๋ยวมันสิเพสุขภาพเจ้าของ
เจ้าหันนอนหันเจ้าจุกคิดลายไม่เท่า
คิดไปหยังก่อน
เว้าสิซะ
มันผัดอดบ่ได้ลูก
แต่ว่าตกแรกนี่ต้องแจกบ่หรือว่าทางเฮามีบ่
โด ยมีคันแม่มีนี่แม่สิแจกตกแรงนี่
ถ้าเฮามี
อื
คัน
ม
ถ้ามีบ่
บ่มีคือจังซี่ยังบ่มียังจุกอย่างนี่แม่ยังเฮ็ดบ่ได้
โดย จักปีแล้วเนาะ
ถ้าว่าเฮามีนี่เฮาสิซื้อไว้เทื่อละอย่างเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีนี่คือว่าบ้านเฮาคือกันผู้ใดบ่มีนี่เพิ่นสิเอาเงินโปะประกันภัยซื้อกองบุญไว้
โดย
โดย
ขั้นแรกคือซื้อกองบุญเนาะ
ไปจองเมียน
โดย
หากขั้นแรกนี่ต้องกองบุญแหละ
หนึ่ง
แม่น
ต้องกองบุญ
มากกะบูชานำวัดนำว่า
โดย
เอาเนาะเฮาบ่มีเด้
โดยแม่ก็บูชาเอาแม่กะชื่อสดนี่แม่บ่มีปัญญา
เท่าใดคันบูชาล่ะ แล้วแต่
เดี๋ยวนี้คือว่า2,000บ่ลูกบูชา
แม่นอยู่บ้านเฮาคือกัน
พอๆกันเนาะ โดย
บ้านเฮานี่ก็2,000 บาทก็ตกอยู่ล้านกว่า
โดย
ล้านสามเฮ้ยล้านสี่
โดย
ล้านสี่ล้านห้าบ่ได้
คันแม่นว่าซื้อใหม่นี่ก็6,000 7,000
ล้านสี่ ซื้อใหม่นี่ก็
เป็นหมื่นพุ่น
ไปแล้วเนาะ
โอ้บ่ชื่อ
แหละ
เป็นหมื่น
แล้วใหม่ลูกเอ้ยพอแล้วซ้ำนี้ก็ได้ทำคะแนน
บ่มีปัญญาบ่ได้ดอกเนาะ
ว่าพื้นว่า
ลูกพอได้ไปเกิด
แม่นแม่น
เราเป็นห่วงแม่
คะแนนลูกได้กินข้าวนำหมู่
แม่น
ได้กินอยู่ดอกแบบเฮาเฮ็ดจังซี่คือบ่จะใจลูกคันได้เฮ็ดบุญให้ลูกนี่ก็ส่งสินอนหลับว่าคิดหัน
อืมคิดอยู่ พยายามบ่ฟ้าวคิดไปก่อนเนาะ
โดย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 
ทางเทื่อผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาเห็นก็เพิ่นสิช่วยเหลือก็มีได้เฮาก็เนาะคือแบบนี้แหละแม่เอ้ย
สา ธุ โดยโดยโดย
เออคือแบบนี้เจ้าหน่อยผู้นั้นเอาอันนี้มาให้อันนี้ผู้นี้
โดยโดย
เพิ่นก็เห็นในคลิป
มาให้
โดย
แต่เฮาก็ให้ทางอื่นมาซอยก็ได้
เออก็ให้มีรอยยิ้ม
ถึงสิบ่รวง
เฮาก็ดีใจ
โดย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 
บ่หลายก็พอได้กินคือเด็กน้อยคนอื่นเขา
แม่นถึงสิบ่หลวงบ่หลายเฮาก็
โดย
มาส่งมายื่นพอให้น้องฟ้าได้กินชุดนักเรียน
แม่น
โดย
ก็ได้แล้วเนาะลูกเนาะ
ครบ
โดย
รถถีบก็ได้แล้วนี่ขนมก็
แล้วบัด
โดย
มีกินเนาะ
โดย
แบบนี้แหล้วอยากให้น้องเพิ่นมีรอยยิ้มพี่น้องเอ้ย
นางผ้ากันยิ้มเปื่อยเปื่อย
ใครอยู่เนาะหน้าตาแล้วก็
ลูกกำพร้าโอ
โดย
สดใสอยู่บัด
้ย
สดใสแล้วเดี๋ยวนี้ชื่นแน่แล้ว
อืม
งาน
อืม ครอบครัวลูกกำพร้าพี่น้องเอ้ยโอ
นี่แหละพี่น้องเห็นรอยยิ้มเพิ่นก็ดี้ใจ
ย
ค่ะผู้ใดเพิ่นเนาะผู้ใหญ่ใจดีเคยซอยนี่เพิ่นก็ภูมิใจได้เห็นแบบ
สา
เนี่ยโอ้
นี้เนาะ
ภูมิใจภูมิใจแม่ภูมิใจ
ยพี่น้องเอ้ย อืม
ดีใจเนาะได้แบ่งปันรอยยิ้ม
ดีใจสำนีเอาพื้นใจแล้วแม่กับเงยตาขึ้น
อืม แม่น
ค่อยมีอันมีผู้มาเบิ่งมาดูแลแม่อย่างที่มันมีผู้ช่วยเหลือแม่ คือว่าผู้นั้นมาไม่เท่าผู้นี้มาไม่เท่า
คันมีคนมานะ
โดย
โอ้ชีวิตเปลี่ยนเลยบ่นี่
คือเปลี่ยนในเบิ่งในตาแม่นี่ตาว่า
เปลี่ยน
อืม
ในชีวิตของแม่นี่คือว่าเขาเปลี่ยน
เพราะว่า
มันก็ บรรเทาความเบาบางที่เฮา
โดย
บ่ลุงใหญ่
ทุกข์อะเนาะ
โดยโดยโดย
เฮามานี่บ่เห็นเด็กน้อยแล่นมาหาเพิ่นหาก็เห็นมื้อนี้
โดย โดย
เด็กน้อยสิแล่นเขามาหา
นะ
โดยโดย
แม่นบ่
อืม
โดยโดย
แปลกอยู่ได้ข้อยก็ยังแปลกอยู่
แม่นแม่นแม่น
ตะกี้มีไผ
ถามแม่เพิ่นก็แม่นอีหลี
กันลูกอมตายกึ่งดึงในนี่ให้เงอ เงอยังบ่มีผู้ชายผู้หนึ่งยังบ่มี ให้คนเดียว คิดตัวนั้นแหละ คอยบ่มีเป็นจังซี่บ่
บัดนี้ลูกหลานบ่อึดบัดนี้
มื้อนี้คือว่ามีลูกผู้นั้นก็หลานผู้นี้ก็
ก็พอมีผู้มา
เอ
โดย
ดินน้ำเนาะ
แม่นก็มีผู้เว้านำ
ออันนี้เฮาก็
ตะกี้บ่มีเด้ได้ลูก
ได้
โดยโดยโดย
มาเห็นบ่ไผดู
แม่มาแต่ไสสักกินนี่
นี่ อันมานเบิ่งเขาปองหน่อไม้
เออ
แกงหน่อไม้
อ๋อ
มื้อนั้นเขาไปหาแล้วก็ขอบองนำเขา
เพื่อนพี่น้องบ่
ให้คอยแน่ หลานลูกเอื้อยก็คือว่าแล้วเฮาบ่มีเขาก็บ่ขอนำเฮาเลยลูก
แม่นแม่นแม่น
อืม
เฮามีเลยว่า ลุงป้าก็ว่าลูกหลานเอาอาลูกเอ้ยเฮาบ่มีไผสิว่า
แม่นความเพิ่นเว้าอีหลีเนาะแม่เนาะ
อืม
บ่มีเลยจักไผสิเว้าใช่ไหม
ไหนน้อง
ไป
ฟ้าขี่รถเอาไว้ใช้รถนะอยู่ในคอก
เก็บไว้คอกบ่แม่
โดยในของนั่นแหละ
เออเอาไว้คอกพุ่นแล้วบ่ต้องขึ้นมาจนมันสิ
โดยโดย
อย่าตก
ตกนะ
แถวตกแล้ว
เนาะ
เอาขึ้น
เนาะ
อ่า
เสร็จแล้วลูกบอก
ใกล้เด้นี่ใกล้สิโรงเรียนนี่เด้นี่เนาะ
ว่าบ่เอาขึ้นก็ย่ารถหั่น
ขึ้นมีไผสิเอาอ่ะ
โดยโดย
ใกล้เด้ใกล้สิฮอดโรงเรียนนี่ได้นี่นะ
โดย
วันที่สอง
หมอแล้ว
ที่สอง
อ่า
อีกจันทร์นี่ก็ได้ลงแล้วบ่
ประกาศเลยได้เช้านี้จดชื่อจดเจียงเลย
อ่า
จดแล้วว่าน้องฟ้ากะ
ยังครูเพิ่นยังไม่ทันได้มา
อีกวันจันทร์นี่แล้วเนาะ
เพิ่นบ่
เออ
ดีใจเลยแม่ก็ได้
ดีใจ เพิ่นใส่ได้อยู่บ่เกิดเพิ่นน้องต้าน่ะ
โอ้ยใส่เลยนะ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วลูก
ใช่เลย
โอ้เพิ่นใส่แล้วผู้นี้เอื้อยนี่บ่ใส่แพง
<laughs> โอ้ยเอื้อยยังบ่ได้ใช้อยู่
บ่ได้เอื้อยหันใส่แก้วขาดนั่นนั่นแหละ
เราไว้เข้าโรงเรียนเนาะลูก
โดยโดย โดย
<laughs>
แพงผู้เอื้อยหัน
เอาไว้ใส่เข้าโรงเรียน
ไว้แต่งเต็มชุดโลดมือเขาเฮียนใหม่เนาะ
โดย
ผู้เพิ่นผู้
คัน มีโอกาสเนาะอัน
แม่
อยากมาเห็นเพิ่นแต่งชุดไปโรงเรียนเด้เนาะ
แม่ก็ยังสิเห็นอยู่ดอกเฮาก็สิได้มาเรื่อยอยู่
โดยโดย โอ้ยได้เห็นอยู่ดอกสวิตของนางผาหันลูกเพิ่น
โดย
คำ
แต่งตัวไปโรงเรียนค่ะ
เลย
ผู้ใหญ่เพิ่นผู้เอาให้ก็ดีอกดีใจ
ธงกับมา แห้งแท้ๆธงมันป้าธงอุ้ยแม่เอ้ยชุกใจ
เอาไว้ใช้ลูก
ชุกใจเมียนอยู่ในวันละธงอะไร
แม่น่ะบ่จักฮอดชื่อมันถงอิหยังเพิ่นน่ะฮู้เบิดล่ะ
โดยโดย งามเด้แม่เอ้ยธงนี่งามแม่ว่างามล่ะ
อืม
ดีใจน้ำธงนี่
โย่ลายการ์ตูนยอดฮิตเลยได้หาลาบูบูเนาะ
กำลังดังบ่
กำลังดัง
เด้อ
ดีใจบ่น้องฟ้า
กำลังมาแรง
ดีใจ
นี่
ขนมนี่สิกินจะได้ขนมนี่สิกินจนอิ่มบ่หรือว่าอะไรนี่
จะกินมื้อละจักห่อ
ฮะ
ตื่นเช้ามากะห่อหนึ่งแล้วก็ตอนเที่ยงก็ห่อหนึ่งแล้วก็
ตอนแรกอี
ตอนแลงก็บ่กิน
เอา
เออสองห่อโอ้
แพง ลูกมามื้อนั้นแม่ก็เชื่องเมียนแม่บ่ให้กินหมดขนม
แสดงว่า
แม่ยังประหยัดให้ได้ให้
แสดงว่าน้องอยากกิน
โอ
คิดเชียว
ลาย้นี่เพิ่นสิให้เลย
แสดงว่าย่างอยู่ขนมมื้อน่ะบ่
โดยยังอยู่แม่ยังเชื่องเมียนบ่ให้
อื ม
กินหมด
ได้แม่นลูกข่อยนี่บ่พอ
ยอมกินเด้อลูกเด้อ
โดย
ชั่วโมงดอกเอ้ย
โอ้ยน้องเซลน้องซันน่ะเบิดบัดเดียว
โอ้
บ่พอชั่วโมงดอก
แม่นแล้ว
โดยหางบ่มีก็บ่
เพราะว่า
บ่ได้อันนี้คือจังซี่นี่มาแม่ก็
หนึ่ง
ต้อง ผู้ละซองนี่
เฮาคิดซะว่าเฮาบาดเฮาบ่
ให้กินกำหนดเนาะ
โดย
มีเด้เนาะแม่
โดย
อืม
แม่นแม่น
อันนี้เฮาก็อยากให้น้องกินอิ่มอยู่ฮะแต่ว่าก็ต้องฝึก
โดยโดย
ฮัดเพิ่นได้ก็ดีเนาะ
ให้น้องหัดไว้เนาะหัดไว้ก็ดีแม่นเฮาหัดเอา
แบบเฮาฮัดเอาแน่ลูก กินผมเผื่อยหลายก็คิดสิเฮากำพากำพลอยเด้นะ
บ่ให้ฟุ่มเฟือย
ก็คือ
มื้อใดมื้อหนึ่งเนาะสมมุติว่าหมู่
โดย
เพิ่นสิได้
บ่
หมู่บ่เข้ามา
ให้นี่หมู่เข้ามาเด้
แม่นลูก
เพิ่นสิได้ชินเนาะ
เออ
แม่น
แล้วก็แม่ในตู้บ่มีเงินอีกก็คือว่าน้องนี่ก็สิบ่มีกินแล้วก็คือสิว่า
โดย แม่น
โดยโดย
อันนี้นั้น บ่ได้กินหลายหาแต่ว่าให้ได้กินคู่มื้อ
โดย
แม่นแม่น
เออ
อย่าเอาไว้หกหลายได้หนูรักไปได้
<laughs>
<laughs>
เชื่องไว้คักแล้วลืมน่ะ
คือจังซี่นี่แม่ก็ซับให้นี่
จะได้ไป จะได้
เออ
แบบ
ไป
แกะออกมันหลายอยู่เด้
นี้ก็อันนึง คนละอันกับน้องแบบนี้แม่ก็เอาคนละอันกับคนละซองนี่ก็จบ
อืม
โดย
โดย
แกะออกมันเป็นกล่องน้ำในกล่องมันหลายซอง
แม่บ่ให้กินหลาย
แบ่งกิน
เพื่อโดย
อย่างอันเนาะ
อืมแต่ว่าเบิ่งน้องฟ้านี่ใส่ของเรานี่คนประหยัดเนาะ
เพื่อเฮาบ่มีลูกเอ้ย โดย
แม่น
เบิ่งลาวนี่ประหยัดคักเชิงสิมีหยัง
ประหยัดประหยัดว่าน้องเฮาบ่ประหยัด
เบิ่งน้องอยากกินกินยังบ่อยากให้
โดยโดย
มันต้องแม่
กินเท่านั้นก็พอแล้วว่าติ
<laughs> ดีดีดี
พออันประหยัดได้นี่พอประหยัด
เอ อ
คันทอดไข่กระซองมากนี่ก็หมดมือคันทอดก็ได้กิน้
โอ
โอ
ประหยัดผู้น้องและหลายกินผู้ชายฮะ
้ย ผู้น้องน่ะบ่ฮู้จักหยัง
เออเรา
ยังบ่ฮู้อะนะ
ผู้น้องอันผู้เอื้อยนี่โอ้ย
ขอแต่ว่าอิ่มเนาะผู้น้องนะ
โดย
อืม
อันนี้ยังซ้ำนี่ยังฮู้จักประหยัดเลยเนาะ
แม่นแม่น
ประหยัดอยู่ประหยัด
ประหยัดแต่เกิบก็ยัง
เอาคือได้
กินเนาะ
บ่ใส่
ต่างงามแท้น่ะ
เกิดไปสิแม่นใส่ตั้งแต่มือพวกแม่อยู่พุ่นได้บ่
โดยเท่านั้นแหละ
<laughs>
เก็บไว้เลย
คันออกไปกับแม่ว่าอยู่ใส่ได้ลูกผมเผื่อยคือจะหลับใช้พ่อแม่บ่มีได้ลูก
อืมฝึกไว้เนาะแม่ตู้เนาะ
ยังใส่เกิบขาดนั่นแหล้ว
โดย
ฝึกไว้
เนาะนะ
ใส่เกิบขาดเดี๋ยวก่อนลูก
สอนไว้แต่ว่าน้องฟ้ามันสอน
เอามีมันขาดบ่
ขาดแล้ว
ง่าย
อันตกขาดมื้อนั้นยังใส่อยู่แม่
มื้อนั้นน่ะเด้
เออ
ให้ใส่ขาดก็อย่าลูก
มือลมกัน
เอา
ชม
ในตี
ฮู้ไปสิก็ซื้อมาสองคู่ได้เนาะตัวสำรองเพิ่นเนาะ
เฮาบ่มีพอ โดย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 
อืมก็ยาบัดหน้าลูก
ใส่ประหยัดหลายใช้พุมเพือยเฮาก็บ่มีลูกเอ้ย
อืม
แม่คันว่าแม่ยังแม่ไปทำงานว่าชิ้นเดือนเฮาคลองได้ลูกอันนี้แม่ไป เมืองเพิ่นแหละลูกจังยามใดเฮา
แม่ก็เมื่อสวรรค์เนาะ
โดยเพิ่นขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วยามใด
โดย
ไปแบบบ่กลับมาเลย
ว่าเพิ่นพอก็ให้เงิน 20,000
มีแต่ว่าบุญที่แม่สร้างไว้
อืม
20,000
เนาะ
โดยโดย
หนุนนำลูก
โดย
โดย
อาจจะเป็นไปได้เนาะ
โดย
จังซี่แหละแม่เอ้ยบ่เชื่อก็เชื่อได้
เชื่อลูก
เออ
ตอนแม่เสียนี่ แม่ยังอยู่บ่มีไผมาเนาะ
ป้าทั้งหมดแหละ
อุ้ย
เห็
<laughs>
ยังไงน่ะเบิด
นบ่
บ
แล้วลูก
ดศพหนึ่งบ่ทางน่ะ
นั่งดีๆแน่มักละ
อ๋อนั่งนั่งนั่งลูกเอ้า
อย่าเด้อค่ะมีไห้เด้อของเจ้าพอได้ลูก
มันยังบาดนี่สิว่า
ข่อยบ่ได้
โอ้
จังได
ให้กินแน่บาทนี่
ว่าอันนี้เป็นสิเอ
เออยาแล้วดอ้ก
ย
บาดนี้
เออพากันนอนอยู่แล้วลูกนอนอยู่แล้ว
นอนอยู่ลูก้
โอ เบิดถุงบักใหญ่หนึ่งเนาะ
งานเชื่อบ่หุ่มท้องนะฮะ
จะเบิ่งแหละคอยหัน
เอ้ยยาแล้วดอกกินเลยแม่
ถือแต่ธงมันออกมา
ดีทงหันแกะหันกินบ่ทิมจบมันรู้จักอยู่
เออจ่าถือ
เดี๋ยวเอื้อยเพิ่นจะห่วงไว้นะ
เอื้อยก็เลยอยากห่วงไว้ให้น้องว่า
อ่า
โอ้หายได้เอื้อยหายได้
พอ เพิ่นถือไปกินนี่เบิดซบหนึงนะ
แม่นเจ้าบอกน้องได้ดีแล้วลูก
หาย
<laughs> ฝึกน้องเมียนเด้อ
อันเถื่อมันกะตีคันบอกคันกินบ่ได้มันตีรถได้
แต่พอจะเงียบเนาะ
อ่า
น้องก็ได้
ฝึกน้องไว้
โอ้ อย่าตีน้องแห้งนะเฮ้ยซ้ำสอนเด้อ
ว่าเพิ่นจะพอจะเงียบเดี๋ยวพากันชุ่มกินขนม
ไปอยู่หน้าพิษอยู่หน้าอันไปอยู่ทงนาบุไปเลี้ยงอันนั้นไปน้ำมูเขายุว่าไปก็ไปพิษกันแล้วก็มันก็ น้องยุ่มมันก็เหยียบนี่เหรอแล้วแม่เราให้เหลือใจน้องตายน้องตาย
บ่เห็นน้องแห้งนะเฮ้ยน้องน้อยบ่รู้เรื่องแน่
ใส่น้องขาดตายอีละบ่มีหมูได้ลูกแม่ว่า
ยิ้มยิ้มก็ใจโหดเนาะ
แต่จริงเพิ่
เดี๋ยว
นสิอยากให้น้องอะนะเนาะมันบ่ฟังความ
อยากหายแห้งและน้อง
อืม
เราบ่เว้าหลาย
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้นะน้องฟ้า
คันเราเฮ็ดแล้วเราเฮ็ดนะเลิศเนาะ
เฮ้อ ท่านได้กิน โอ้ยคือบ่กิน
กินกับหยังข้าวเช้านะ
กินกับ หัวไข่
ถั่วไข่
ขัวไข่ใส่ปลากระป๋องอะได้ชมสิแซ่บแท้
ได้
จางว่าแท้
บ่ใส่แล้วประหยัดน่ะ
บ่ถือบ่ฮะ
เราให้ประหยัดอยู่
เอาได้อยู่ได้
ประหยัดบ่ใส่ได้ใช่ไหม
บ่ใส่บ่
บ่ปลาแกะปลากระป๋องก็จำปลา
มีแต่
ผัดปลากระป๋องก็ได้
กระป๋อง
ขั่วเอาก็ได้ปลากระป๋องทุบเทียมใส่เลยกะเอาผักบัวผักหยางห้อยหนามันหอมเนาะ
นุ้ย
ยำเนาะยำก็ได้
ยำ
อืม
แม่ให้เจาะเลยก็แม่ให้จำเอา
โดยโดย
จำลูกเอ้ยว่า
เอ้ามียังเล่ายังน่ะ
อย่างว่าเราที่ตกก็ว่าดีๆแหละละบังละเยอะ
มันยังจะได้รถที่
ยังได้รถที่เพิ่นน่ะ
โอ้ยเห็นเอื้อยได้แล้วมันจึงได้
โอ้
น้อยๆนึงขี่ต้องกันไหมนะ
ขี่น้ำกันแหละลูก
ขี่น้ำกันไปก่อนนะลูกเด้อ
อยากได้รถถีบน้อย
กินน้ำกันก็รู้
อ๋อ
โบ
ตัวนั้นแห้งคัก
บักละให้พ่อบักละชิ
มื้อนั้นก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นว่าสิบ่ญาติกันบ่
นี่
ทางเฮาก็เลยว่า
อ๋อ
ให้เอื้อยก่อนหั้นนะ
ซื้อเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
แล้วก็อยากซื้อไว้
บางเทื่อก็ทั้งทีมงานเฮานี่แหละให้เบิ่งไปก่อนเพราะว่ามันเหมาะบ่กับการที่ว่าเฮาสิเอามาให้น้อง
แม่น โดย
โดย
บางเทื่อมันอาจสิบ่จำเป็นเฮาก็สิซื้อแนวจำเป็นให้ครอบครัวเพิ่นก่อน
โดยโดยแม่ลูกแม่
เพื่อผัดข้าวน้ำเนาะสำคัญกลัว
แม่นบาง
โดย
นะ
เทื่อนี่
โดยโดย
คือข้าวยังหลายปานใดแม่
สมมุติ
ข่าวการเด้
ลดลงอีกแล้ว
หมู่เฮ็ดบุญนี่ก็เฮ็ดน้ำหมู่ลูกเอ้ยแม่ก็อยากทำบุญคือกันได้
แม
โอ
่
แม่
น
อ้ยู่ยากจริงๆแม่ก็อยากทำบุญขนมนี่แม่ก็เสียเมียนใส่บาตรน้ำหมู่อยู่
พอบ่ พอมาพออันนั้นอยู่บ่ฮอดอยู่บ่บุญน่ะกายอยู่แล้วเนาะ
อยาก
กายบ่บุญน่ะ
จังหวะนี่แหละคือยังน้อยอยู่
บ่เบิ่งเบิ่งดู
โดย
เออ
ปากลูกบ่ได้จะเอาจะปาก
บ่
ทำ
อย่าปาก
อย่าปากอย่าปาก
อย่างได้อย่าปากเด้อ
ลูกเด้อ อ๋อยังได้รถจักรอีกอู้ความ
กะ <laughs>
นี่ได้ลูกเอ้ยนี่
ฝัน
โอ้ย
อ่า
บ่หลายปานใดบาดนี้
เด้หน่อยลงโกมานั่นเนาะ
บ่หลายแล้วบาท
แม่กินลูกเอ้ยกิน
โอ้ข้าวก็กินนำแน่เนาะ
เออก็แม่นแนวแล้วเนาะ
ก็แม่นแล้วเฮาบ่มาก็เป็นจักมื้อละหลายมื้อแล้วได้
หลายมื้อเติบ
หลายมื้อเติบแล้วพวกลูกบ่ได้มากะ
5-6 มื้อแล้วได้ อืม
ก็บ่ได้เปลืองก็ได้เนาะเรา
บ่
ถือว่า
มื้อนั้น
เปลือง
บ่เปลืองทางเฮาน่ะบ่แต่รนแล้ว
เออเดี๋ยว
ทั้งหมาทั้งไก่
ซำว่า
อืม
ผู้เดียวกินซำว่าเลยเนาะ
เพิ่นแคะเบิ่งชิ้นเพิ่นแหละ
อืม
ห่อข้าวก็ประมาณ3-4มื้อเนาะ
โดย
คันสินั่นก็สิประมาณจุนั่นแหละ
เอ้า เฮ็ดบุญห่อข้าวสิเฮ็ดไปได้ใช่ไหม
โดย เฮ็ดห่อข้าวนี่แม่ก็สิลงคือกันเรื่องนี่มันพาเรื่องนี่
ลงบ่พาเขาเด็กน่ะ
ลงได้แม่ลงได้ลูกแม่ก็อยากทำบุญอยู่
พักหลานนั่งอยู่ลูก
เฮ็ดน้ำยาพอ
เฮ็ดน้ำนี่แหละแม่ก็สิลงวัดแม่อีก ไป
มันจะมีวัดนี่เนาะ
เนี่ยชู มันเรื่องนี่มันมีได้ลูกนี่แจนี่
โอ้แม่นมีวัดเนาะ
โดย
มีวัดมีวัด
นั่งลงลูกแม่บ่ซื้อนมมาฝากเจ้าใด
ยา อุ้ย บ่ชื่อเด้อวังนี้เด้อ
นั่งอยู่เด้อ
มาวันนี้สารวนเนี่ยจักหน่อย เด็กน้อยมาพ่อกันเด็ก
<laughs>
อันเด้อ
น้อยพ่อหมู่เนาะพ่อหมู่
ล่าล่าน้องต้ามานั่งลงลูก
มานั่งพี่เยอะลูกเยอะมาเยอะ
มานั่งกันไปลิ้นเพื่อนลูก
เยอะ
โอ้
เออ
ลูกเยอะไปเล่นพุ่น
ไปดินผมไป
ไปนี้ไปแม่
เออเออพากันนอนอยู่นอนอยู่รับตา เออรับตาเออ
เดี๋ยวเพิ่นสิถามเวียกเบิ่งก่อน กับอันทั้งเทื่อผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาเห็นอันที่ว่า
วัดเฉพาะบ่ วัดเฉพาะเฮ็ดอัน เขาพระเยซูนี่บ่แต่ว่า
อืม
บ่วัดพุทธคือเฮาเลยเนาะแม่เนาะ
วัดพุทธศาสนาพุทธ
วัดพุทธก็มีนั่นแหละวัดพุทธนี่แม่ก็สิลง
เฮาเข้าพระเยซูสิก็เข้าวัดก็ได้บ่
แม่น
ก็ได้ได้ลูก
ได้เป็นหยัง
เอ้า
หลักเหตุทั้งมวลแล้วเฮาก็อยากไปได้ทางลงเทือทางนี้
ซะ
คือว่าทางบ้าน
ลูกได้กิน
บ่ได้ได้แม่ทางบ้านเฮาบ่เพิ่นบ่ใส่บาตรเลยเนาะ
เฮาคือว่า บ่ได้บ่ให้เข้าวัด
บ่ได้บ่ลูก
บ่ให้นบมือบ่ให้ใส่บาตรเนาะ
แม่น
บ่ได้ใช้บาทบ่ใช้
โอ้แต่ว่าลงพาเขาเลิกได้ซะเจ้าบ่นุบ่ซะ
แม่สิเฮ็ด อันนบก็นมแล้วลูกก็จะทำทั้งหมดแหละจำเป็นแหละ
อ่า
แม่คือบ่เลือกสักศาสนาจ้ะ
อืม
เออเลือก
ก็แม่ใช้ศาสนานี่แม่ไม่คนเคนได้แม่ตายไปเลยได้ลูก
อืม
แม่
แต่สิเปลี่ยน
ตอนนี้
ศาสนา
เป็นพุทธนี่บ่ได้แล้ว
บ่ได้
เออเราเลือกอะเด้นี่แต่ว่าเราอยากเฮ็ดน้ำพุทธน้ำซื่อ
ก็เลือกได้แม่ศาสนานี่ได้แม่ฮะ
เพิ่นบ่ได้ห้ามบ่ใช่ไหม
ก็ห้ามคือกัน
ๆอุ้ยนางลง
ห้าม
ก็ห้าม
แสดงว่าแม่นี่อยากสมทบอยากมีส่วนน้ำพุทธน้ำ
อย่างมีส่วนนังเถื่อลูกกันไผนี่ลูกบ่ได้กินนังเถื่อหมู่มันเว้าชมไผพุทธนั่นลูกจะตายจังซี่ฮะทางนี้เจ้าก็ลักเฮ็ดเด้อบอกข่อยฮะ
แม่น เพราะว่า
สิลักเฮ็ด
ความเชื่อว่าซั่นซะ
โดย
เสือทั้งสองแต่ว่าดับพระเยซู
ก็ดีคือกันเพราะว่าเราเชื่อเท่านั้นก็ดีเชื่อเท่านี้ก็ดีหั้นนะ
คันแม่จะมีแต่มานี่แหละคันวันอาทิตย์แล้วแม่ก็เฮ็ดผ้าขาวกู้มือ
อ้าวผ้าขาวว่าวันอาทิตย์อะ
โดยผ้าขาวแล้วแม่
โอ้
อืม
ให้ลูกได้กินคู
บ้านเราคือบ่มีเนาะวันอาทิตย์เนาะ
้มือ
เอาไปว่าลูกเราเสียสิเด้
โอ
อยู่รัส้เซีย
ลูกก็เสีย
เพิ่นก็เค้นให้คือกันก็ยาพ่อนี่แล้ว
ฉันบ่
ก็เชื่อไปทางที่ดี
วันอาทิตย์แล้วก็
เนาะ
ก็บ่มีหยัง
ลงวันอาทิตย์แล้วก็ลงแต่ลูกคอยเสียมานี่คอยเฮ็ดกู้ทิศกู้ทิศ
ก็สิถามแม่เพิ่นสับสนว่าอันแม่เพิ่นคือเฮ็ดสองทางอะนะ
เลย
คอยเฮ็ดผ้าขาวเลยช่วงที่คอยก็มีความ
แต่ว่าส่วนมากเลยแม่
อดอุ่นในหัวใจของแม่
ส่วนลายนี่เขาเจ้าถือนี่บ่เฮ็ดเลยเนาะสาวอันนี้เนาะ
แม่นแม่น เพราะว่าแถวบ้านน่ะก็เจ้าบ่นั่นเลยนะ
เออน่ะรู้จักก้มได้บัด
อืม ตกได้ตกได้
ตกเด้อบ้างล่ะ
ลุงใหญ่ว่าสิเว้าหยังกินนี่
อ๋อ ข้อยว่าทั้งแบบว่าเฮาอยากถาม แม่เพิ่นบางเทื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากเข้ามาเรื่องว่าที่ดินของแม่เพิ่นน่ะนะ
โดย
แม่เคยได้ไปเว้ากับนายบ้านว่า
ในบ้านบ่
โดยโดย
แบบว่าเพิ่นถ้าว่าเฮาซื้อไว้นี่ราคาเท่าใดเพิ่นตีมูลค่าเท่าใดนี่นะ
เพิ่นตีมูลค่าเท่าใด
แม่ยังบ่ฮู้
แล้วสิเป็นดินเฮาเองบ่ราคาเท่าใดบ่สิ
โดย
แม่น
เนาะอยากรู้
โดย
แม่น
นะเทื่อสิ
โดยโดยแม่ก็อยากได้ให้นี่แหละอยากได้
บางเทื่อสิแจ้ง FC ไปเทื่อมีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่
โดย
โดย
นเห็นเนาะว่าราคาเท่านี้เท่านี้
เพราะว่าที่ดินนี่มันที่ดินตอนนี้นะมันสำคัญกับน้องฟ้าที่สุด
แม่น
โดยโดยโอ้ยแม่พื้นเด้คันน้องผ่าได้
เพราะว่า ถ้าน้อง ใหญ่ขึ้นมาบางเทื่อเพิ่นมีโครงการนี่ก็คือว่าน้องเพิ่นสิได้ออกมื้อใดก็บ่ฮู้
มีคนให้ราคาเพิ่นก็
โดยแม่น
แม่น
ขาย
ตอนนี้น่ะคือก็ยังบ่ได้มีผู้ใหญ่เข้ามาดอกคือ
มีให้ราคา ตอนนี้ก็ยังบ่มี
โดยโดย
ว่าอยาก
แต่ว่าถ้าเฮา
โดย
ถาม
ถามคร่าวๆไว้ก่อนถามไว้ก่อน
น่ะถามไว้เพื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสนใจเข้ามาเบิ่ง
อยากรู้เรื่องราคาซะก่อนน่ะ
โดย
เออ
นะเนาะ
โดยโดย
อืมอยากรู้เรื่อง
โดย
อยากมีให้
ราคา
จุดหนักให้นี่
แม่นก็คือผู้เดียว
แม่ก็ชง
แม่น
นี่แหละ
ยายหลับตาอีก
แม่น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 
แม่น ก็เว้าพื้นให้
อยากมีให้น้องฟ้ากับ
โดย
ถ้าว่า
น้องหั่นแหละ
โดยโดย
ก็เว้าพื้นให้ว่าเฮาทำเวลาก็จักไผสิไปก่อนไปช้าไปหลังเนาะ
แม่น
โดย
ชุดว่าบ่เห็นแม่ตู้ไปแล้วก็
มันยังมีดินดอนต้นหญ้าอยู่
ชุดว่า แม่นเฮามีดินดอนตอนหญ้าให้น้อง
มีที่สมมุติว่าเฮือนบ่นั่นก็ยังปลูกกระต๊อบได้เนาะ
ยั่งอยู่
โดย
แม่น
ที่เจ้าของอะนะ
โดย
แม่น
อยากได้แท้อยากได้ให้นี่แต่แม่
อืม
โดย
ถ้าว่าหลับตาไปก็คือสิพื้นคันน้องผ่าได้ชมตัวมันน้องผ่าได้ชมตัวและ
แม่น
ได้ดินเป็นของตัวเองเนาะ
เฮือนเพิ่นก็ได้จังซี่นะเฮือนเพิ่นก็ได้ดินเพิ่น
แม่นอันนี้นะมีอันนี้มีแต่เฮือน แต่ว่าที่ดินนั้นบ่แม่น
อันนี้มีแต่เฮือน บ่แม่น
ถ้าเพิ่นสั่งย้ายมื้อใดแม่นไป
โดยถ้ามีองค์การเพราะว่าเพิ่นว่ายกเลิก
อย่าเคาะลูกอย่าเคาะ
อย่าเคาะอย่าเคาะ อย่าเคาะ
สารบุญจะวุ่นวายอยู่ดีบ่นี้
<laughs>
ยาเพิ่นแล้วยาเพิ่น
เฮาก็ถามไว้พี่น้องเอ้ยเนาะเผื่อว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจะเข้ามาซอย
โดย
แม่ว่าน้องฟ้านี่ก็อยากให้ฮู้เมียนเลยว่าตอนนี้นั่นเพิ่นมีแค่เฮือน
โดย
แต่ที่ดินบ่แม่นของน้องเพิ่น
โดย
เฮาก็เป็นห่วงแบบว่าถ้าว่าบ่มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาก็ต่อไปก็น้องฟ้าก็ต้องหาเงินหาคำซื้อเมียนอยู่แล้วเนาะน้องฟ้าเนาะ เพราะว่าบ้านเพิ่นเกิดอยู่นี้
มีแต่ว่าคือน้องก็น้อยเนาะ
แต่ว่าตอนนี้นั่นยังบ่มีวี่แวว
โดย ย่านแต่ว่าอันเพื่อน้องฟ้าใหญ่
ระวังแล้ว
เพิ่นบัด
เพิ่นมี
ใหญ่กับ
มีโครงการ
โครงการ
เพิ่นสิมีโครงการก่อนก็จำเป็นได้ออกก่อนแล้วเนาะ
ซะ เบิดโอกาส
โดย
เบิดโอกาส
เบิดโอกาสเอาที่ดินพื้นนี้
หมดโอกาสแม่
หากแต่ว่าชุดว่าเฮามีเงินมีหยังก็ไปแล่นเรื่องหรือว่าเฮาขอซื้อเพิ่นก็ให้บ่แม่
แม่นเฮาขอซื้อเพิ่นก่อน
อะกูยังลูกตียังหันตียังหันยาแม่ยาแม่ลูกยา
<laughs>
ยายา
พี่คิรินเชล
บายบายไป
เออ
เออ
ลูกยับ
อันน้องตาเอ้ย
เพิ่นเล่นภาษาเด็กน้อยเพิ่น
น้องตาฟังความแม่แม่บ่ซื้อได้หนูมาให้ได้ลูก
บ่เคาะเด้อลูกเด้อ
อยู่ซื้อลูกเด้อ เงียบแล้ว
จักหน่อยเอาอีก
ยังบ่ได้กินขนม
เล็กน้อยความดื้อ
น้อยผู้ชายเนาะมันเป็นแนวนี้แหละนะ
ดื้อ ว่านนี่ก็ให้หมดมือเจได้บักผู้ชายหั่นแหละแอบ
ค่ะ โดเอ้าคือโสแท้
จักได้แอบป้านี่แอบเข้ามาขายเครื่องอยากกิน อยากกินก็บ่ยอมซื้อให้ได้แม่ตูก็ได้
เอามีอยู่เนาะมีกินอยู่
มีอยู่แบบว่ามีกับแม่ก็บ่แม่นสิเอากับบอนแม่เชื่องกับบ่แม่นสิเอาให้เขาเล่น
บ่แล้วบางเทื่อบ่แม่นขนมแบบนี้เพิ่นอยากได้ซะนี่
โอ้ยก็ตามภาษาเด็กน้อยเนาะมีก็บ่อยากเด้
ก็บ่ได้อันนั้นก็บ่
ตามภาษาเด็กน้อยแม่น
คือลูกข่อยอันที่มีก็ยังบ่กินคัน
ให้ได้แม่ก็ได้
แต่ว่าถ้าเฮาฝึกได้ก็ฝึกเมียนเลย
มีคนมาขายอยู่นี่
โดย
ตอนยังน้อยแบบนี้นะเฮาบ่ให้ฟุ่มเฟือยแม่น
เพื่อเวลาเฮาบ่มีเนาะ
โดย
มีแล้วก็เก็บไว้กินโดนๆแน่ โอ้น้องตา
ถ้าว่าเฮาสิตามใจหลายมันก็บ่ได้เนาะคือน้องฟ้าเพิ่นนี่ก็ถือว่าฝึกได้แล้ว
โดย
ฝึกได้
โดย
มันเป็นนิสัยของเพิ่นแล้ว
เพิ่ นมีวินัยในการกินเนาะ
โดย
กินมื้อละสองห่อแล้วล่ะ
แม่น บัดเพิ่นใหญ่มาถือว่าบ่มีเพิ่นก็เอาตัวรอด
แต่ข่อยยังเฮ็ดบ่ได้คือน้องเพิ่นแน่
โดย
โอ้ยข่อยกินไปได้เลย
ข่อยเห็นขนมจังซี่ข่อยจะกินมื้อสองห่อบ่ได้แล้ว
เอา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 
ยากมันดอก
เป็นได
ก็สิ
สิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าซ้ำนี้ก่อนเนาะเว้า
เนาะ ก็ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยพี่น้องเอ้ยตัวใดแบบว่าของคาใจก็
โดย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 
สิได้พากันเดินทางไปต่อบัดนี้เนาะ
ถ้าว่าอยากโอ้ลมกับ แม่น
โดยโอ้ยพื้นได้ลูกไอ้สำนีแม่ตู้กับพื้นเลย
พอประมาณนี้พี่น้องเอ้ยรบกวนแน่เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นลิ้นอยู่เนาะ
ใหญ่ใจดี
เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ก็เสียงดังแน่จักหน่อยเนาะ
กับ ภาษาของเพิ่น
นะ
เลย
<laughs>
ไปซะทีมงานเฮาก็สิขอ จบลงซ้ำนี้ก่อนเนาะ
โต
แม่นไปงาน
เพราะว่า
กลับก่อนบัดนี้เนาะ
หน้าอีกพี่น้องเอ้ย
สบายดี
โดยกลับก่อนเด้
สบายดีน้องฟ้า
อสบายดี
สบายดี ว่าใหญ่ใจดีสบายดี
โดย ไว้
เจ้าเจ้า
สบายดี
พบพ้อกันในมื้อหน้า
เจ้า
โดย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 โอ้ยดีอกดีใจดี
เนาะ